สวัสดีครับวันนี้ผมงานของเด็กชายรัชพลภาษี และ26นำเสนองานการทดลองวิทยาศาสตร์ จุดเดือดของสารบริสุทธิ์ครับ วิธีการทดลองวิทยาศาสตร์ วัตถุประสงค์เพื่อหาจุดเดือดของสารบริสุทธิ์น้ำกลั่น เพื่อเปรียบเทียบจุดเดือดของสารบริสุทธิ์กับสารผสมและสารโซเดียมคลอไรด์ เพื่อฝึกทักษะการทดลองกับการวัดอุณหภูมิ และเพื่อการบันทึกผลทดลอง สมมุติฐาน คือจุดเดือดของสารบริสุทธิ์ เมื่อคงที่จะได้รับเมื่อ คงได้รับความร้อน เมื่อจง คงที่ไม่ได้รับความร้อนจนถึงจุดเดือด จุดของสารผสม จะไม่คงที่แต่อุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้รับความร้อน วัสดุอุปกรณ์ 1 เทอร์โมมิเตอร์ 1 เทอร์โมมิเตอร์วัดได้ตั้งแต่ ติดลบ0องศาเซลเซียส จนถึง200องศาเซลเซียส 2 น้ำกลั่น 3 เกลือแกง 4 บีเกอร์ ขนาด100มิลลิลิตร 5 ตะเกียงแอลกอฮอล์ 6 ขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลอง 7 แก้วทดลองแก้วคนสาร 8 กระดาษกราฟ 9 เศษกระเบื้อง 3-4 ชิ้น ตัวแปรในการทดลอง ตัวแปรต้นคือชนิดของสารโซเดียมคลอไรด์และน้ำกลั่น ตัวแปรตามคืออุณหภูมิเดือดของสารขณะอุณหภูมิขณะเดือดของสาร ตัวแปรควบคุมมาตรา ปริมาตร ของสารอยู่ที่ 60 มิลลิลิตร ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ ตั้งได้ให้อัตราความร้อน สภาพแวดล้อมในการทดลอง ขั้นตอนการทดลอง เติมน้ำกลั่น 60 มิลลิลิตร ลงในบีกเกอร์ และคนสาร กับเศษกระเบื้อง 3-4 ชิ้น แล้ววางบีกเกอร์บนขาตั้งจุ่มลงเทอร์โมมิเตอร์ในน้ำกลั่น โดยไม่ให้กระเปาะสัมผัส กันกับบีกเกอร์ ต้มน้ำกลั่นด้วยตะเกียงแอลกอฮอล์ อ่าน 4อ่านและจดบันทึกอุณหภูมิทุกๆ1นาที จนน้ำเดือด และอ่านต่อไป 2-3 นาทีเพื่อเติมแล้วก็เติมเกลือแกงลงในน้ำกลั่น 60 มิลลิลิตร คนสารให้ละลายหลังจากนั้นก็ทำซ้ำ ขั้นตอนที่1 1 1 4 1และ4นำข้อมูล ที่ได้มาวาดกราฟลงใน แกนตั้งแทนอุณหภูมิและแกน นอนแทนเวลา บันทึกผลทดลอง บันทึกอุณหภูมิของน้ำกลั่นและสารละลายโซเดียมคลอไรด์ทุกๆ1นาที สร้างตารางผลบันทึกดังนี้ ผลการทดลอง น้ำกลั่น สารคือสารบริสุทธิ์เมื่อได้รับความร้อน จะมีอุณหภูมิสูงไปถึง จุดเดือดจากนั้นจะมี อุณหภูมิแม้จะอุณหภูมิจะไม่คงจะคงที่ ให้ความร้อนต่อไป แต่สารละลายโซเดียมคลอไรด์ คือสารผสม อุณหภูมิขณะเดือดของ สารจะเพิ่มขึ้นสูงไปเรื่อยๆแต่จะไม่คงที่ สารบริสุทธิ์ จะมีจุดเดือด คงที่ส่วนสารผสมจุดเดือดจะไม่คงที่ อธิบายผล การ ทดลองและสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้จุดเดือดของน้ำกลั่นอยู่ที่100องศาเซลเซียสที่ความดันบรรยากาศปกติ จุดเดือดของน้ำเกลือสูงกว่าน้ำกลั่นที่ไม่คงที่หลังจากนั้นเป็นเกลือแกงสารละลาย ทำให้จุดเดือดเพิ่มขึ้น สารบริสุทธิ์ใช้จุดเดือดเป็นเกณฑ์ในการ ตรวจสอบความบริสุทธิ์ของสารได้ ข้อแนะและข้อผิดพลาด ข้อควรระวังไม่ควรให้กระเปาะเทอร์โมมิเตอร์สัมผัสกับ บีกเกอร์เพื่อป้องกันการอ่านค่าอุณหภูมิที่ผิดพลาดควรใช้สารในปริมาณอัตราที่ให้ความร้อนเท่ากันทุกครั้งควรตรวจสอบความบริสุทธิ์ของน้ำกลั่นก่อนทดลองเสมอ อาจมีข้อผิดพลาดอ่านค่าอุณหภูมิหรือ การผสมไม่สมบูรณ์ นี่คือตารางบันทึกของ น้ำกลั่น ส่วนนี้คือการบันทึกของสารโซเดียมคลอไรด์หรือน้ำเกลือนั่นเอง จบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ชมจนจบครับ